ครับในบรรดาเรือที่จะเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะ
ดีใจเรา การท่องเที่ยว
Number 8, keep walking straight ahead. Number 8, sir, keep walking straight ahead.
เขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เรือลำนี้เลือก destination ที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตมีผู้โดยสารจริงๆเรือลำนี้ค่ะรับผู้โดยสารได้ถึง 4,900 คน แต่ครั้งนี้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประมาณ 4,500 กว่าคนนะคะ ค่ะ ถือว่าลำนี้เป็นลำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ จริงๆจังหวัดภูเก็ตถือว่ามีความพร้อมมาตั้งแต่เราเปิด ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นความร่วมมือของทางจังหวัดภูเก็ตภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเรามีมาตรการในการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างดีนะคะ แล้วก็ประกอบกับคนในพื้นที่เราก็พร้อมที่จะต้อนรับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทุกคนอยากจะมาเยี่ยมชมและท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดภูเก็ตอยู่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นทุกตอนนี้ค่ะ ถนนทุกสายเริ่มที่จะมองภูเก็ตเป็นสปอตไลท์แห่งหนึ่งนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ เลือกที่จะมาท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์เริ่มผ่อนคลาย แล้วก็ประเทศไทยเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วอะค่ะ
ในโอกาสที่เรือ cruise line ลำใหญ่นะครับ ได้หยุดประกอบการไปเขาสร้างเสร็จนานแล้วนะครับ 3 ปีย้อนไปเมื่อ
ครับครับ
เกิดโควิดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดินเส้นทางสิงคโปร์ปีนังแล้วก็ภูเก็ตครับผม ในมุมมองของภาคเอกชนภูเก็ตคิดเห็นอย่างไรครับ
ครับผมครับก็เรือขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะพานักท่องเที่ยวมา 4-5 พันคนเนี่ย ลงในพื้นที่เนี่ยทางภูเก็ตเนี่ยก็ยินดีต้อนรับครับแล้วก็ดีใจมากเลยเมื่อเช้าเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาลงมาเยอะฮะเท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็มีการจองนะแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะไปเมืองเก่าเองนะครับหรือว่า ไปพีพีเองหรือว่า ลงมาตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยจองแพ็กเกจมากกว่า800แพ็กเกจนะครับแล้วก็ร้านรวงต่างๆเนี่ยก็ในพื้นที่ป่าตองเนี่ยก็คึกคักขึ้นครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยก็เข้าไปจับจ่ายใช้สอยครับก็ทำให้ฟื้นเศรษฐกิจจากเดิมที่เงียบๆอยู่นะครับกลับมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ
ในซีซั่นที่จะถึงนี้ตอนนี้ก็เริ่มต้นแล้วนะครับ ตุลาคม เป็นอย่างไรบ้างครับ ถึงแม้ว่าจังหวัดภูเก็ตเราได้รับผลกระทบจากดินฟ้าอากาศ
ครับผมก็ ตอนนี้ฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะก็มีปัญหานิดหน่อยวันก่อนก็คือจากการที่ฝนตกนะครับแล้วก็น้ำเกิดการขังนะครับแต่ว่าพอในวันเดียวเนี่ยปกติภูเก็ตเป็นเมืองติดทะเลอยู่แล้วน้ำเนี่ยก็ลงทะเลหมดครับตอนนี้ก็ กลับมาสู่สภาพปกติแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ถนนที่ กำลังซ่อมแซมนะครับก็หลายเส้นก็คาดว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นปกติครับ
ในส่วนที่เรารับผิดชอบอยู่ในส่วนของที่รวมกลุ่มกันนะตอนนี้ความคืบหน้าเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายของส่วนกลางเป็นยังไงบ้างครับโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเรื่องของสถานประกอบการ
ครับผมครับก็ณตอนนี้นะครับก็
ของเราครับ
ในตัวของกรมการปกครองเองเนี่ยได้ร่างกฎหมายนะครับก็คือเป็นที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ประชุมมาเนี่ยก็จะมีประมาณ10ห้อง30คนเนี่ยออกมาก่อนฉบับแรกนะครับก็จะแบ่งเป็นประเภทก็คือโฮมสเตย์เดิม4ห้อง20คนยังคงอยู่แล้วก็ที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม10ห้อง30คนเนี่ยจะเป็นกฎหมายใหม่ครับที่ออกมาก็คาดว่ากฎหมายนี้ออกมาเนี่ยมีผู้ประกอบการทั้งประเทศเนี่ยสามารถเข้าได้ประมาณ 3-4 พันรายเลยครับก็ค่อนข้างดีส่วน ที่มากกว่า10ห้องขึ้นไปคือ11ห้องขึ้นไปเนี่ยก็จะทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยกำลังทำกฎหมายโรงแรมในฝันครับก็จะแบ่ง กฎหมายเนี่ยตามขนาดไซส์เป็น SML ครับก็มีอาคารประเภทต่างๆซึ่งมีขนาดต่างกันก็จะใช้กฎหมายต่างกันครับ